เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Resident Evil สาม Remake Demo นะครับ โอเค ก็เกมนี้เนี่ยเป็น demo นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น demo นะ ไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ คือต้องบอกกันว่า demo เนี่ยมันจะไม่มีซับไทยนะเพื่อนๆ นี่เป็นอังกฤษหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตไม่แปลแล้วกัน เพราะผม ไม่เก่งอังกฤษ <laughs> เลยครับผมใครที่อยากให้ผมแปลหรืออย่างเงี้ยเดี๋ยวรอไปดูตัวเต็มแล้วกันนะ ตัวเต็มผมก็มีนะ แต่ว่าตัวเต็มเนี่ยมันอยู่ในรหัสของเพื่อนนะ อันนี้มันรหัสของผมเองนะ ตัวเต็มไม่ได้ซื้อมานะครับก็งั้นเล่น demo ไปก่อนแล้วกันนะครับ วอร์มวอร์มมือไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ Story กดโอเคไปเลยครับ ไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างนะ นี่ฮะ เริ่มเรื่องมามันก็จะอยู่ที่รถไฟ เลยนะครับ
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
ผมพาสาวสวยมันรู้จักนะ ไม่รู้ผมแปลถูกหรือเปล่านะ
Carlos,
คาร์ลอส
you didn't even think to ask fine young lady her name?
ทำไม นายไม่ถามชื่อเธอว่าเธอชื่อว่าอะไรอ่ะ
She is an elite operative of R P D Special Tactics and Rescue Service.
อื ม
Her name is something Valentine.
ชื่อเธอ อะไรสักอย่างอ่ะวาเลนไทน์อะไร วาเลนไทน์
It's Jill.
ฉันชื่อจิล
Nice to meet you, Jill.
ยินดีที่รู้จักนะจิล
I am U B C S Platoon Leader Mikhail Victor.
ผมอยู่ในหน่วย ยูบี ซี เอส
My team was sent here to rescue civilians.
อะไรประมาณ นี้นะ ครับ เจ็บแผลเนี่ย
Right. How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated. Most of the hundred thousand civilians will wind up dead. Uh, correction, undead.
อ่าเอาเป็นว่าผมขอข้าม cutscene แล้วกันนะ โอเค ข้าม cutscene แล้วกันนะครับ
First things first.
ถ้าอยากให้ผมแปลก็
We need to get you fuel.
ไปดูเนื้อเรื่องภาษาไทยได้นะครับ
Head up to Streetside.
ซับไทยอะไรประมาณนี้นะครับ
You'll find supplies there.
โอเค
All right.
ภารกิจของเราคือเราต้องไปเปิดไฟเพื่อให้ รถไฟมันทำงานนะครับ เฮ้ย มีกระสุนป่ะ โอเค อันนี้คือคู่มืออะไร คู่มือประกอบยาใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ คู่มือการผสมดินปืนนะครับ อ๋อ gunpowder ต้องสอง สองขวดขึ้นไปนะครับ เราถึงจะประกอบเป็น handgun ก็คือปืนพกได้ แล้วก็ shotgun ต้องเป็นกระสุนธรรมดา ดินปืนธรรมดากับ เอ่อ ดินปืนแบบแรงสูงนะครับ มันก็จะ craft กระสุนแบบกระสุนไฟกระสุนอะไรพวกนี้ได้นะ โอเค ไม่มีอะไรมากไปครับ เกมนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องแปลนะครับ บอกได้เลยว่า demo เราไม่แปลแล้วกัน เราจะ ดำเนินเนื้อเรื่องไปเลย ไม่ ไม่รู้ว่ามันจะจบแค่ไหนนะ เดี๋ยวตัวเต็มเราค่อยมาแปลทีหลังนะครับ อันนี้ก็เอกสารนะ เหมือนเดิมไม่อ่านครับ คาร์ลอสติดต่อมา
Jill? It's me again. You topside yet?
จิวขึ้นไปบนดาดฟ้าหรือยัง
Working on it. So what's the plan?
อะไรประมาณนี้นะฮะ
The old tech's got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
ผมเสียว เจอเน มิซิสมากเลย
And how do I do that?
ว่ะ
Let's start by restoring power.
ผมไม่ค่อยชินอ่ะ เจอกับแม่งที ไรแม่งโอ้โห
I'll navigate you to the substation once I hit the main road.
จะ ตายเอา เลือดนี่คือ แบบ
Copy that. Let's do this fast.
บอกได้เลยว่าเลือดคือแบบใช้เยอะมาก เฮ้ย ทำไมยามันเยอะจังวะ เด- demo ยาเยอะมาก เฮ้ย gunpowder โอเค โอเคครับ อ๋อ ไม่มีอะไรมาก ผสมครับผม ผสมไปเลย อันนี้อะไรอ๋อ ผสมไป โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็แคมเบอร์รวมไปเลยครับ มีกล่อง ยาแดง เยี่ยม งั้นผสมเลยครับ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ผสมเลยครับผม เอาผสมไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร มีเอกสารตรงนี้เราไม่อ่านครับ มีกล่อง ไม่มีที่อะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ มีเอกสารบนโต๊ะ ของ ลีออน หรือเปล่า ไม่ใช่ ของเอกสาร ยู บี ซี เอส นะครับ โอเค ไป ออกไปกันเลยดีกว่า เฮ้ย ยังมีผู้รอดชีวิตอยู่เนี่ย
More survivors. We've got to get that train moving.
ยังมี ผู้รอดชีวิตอยู่อีกแล้วเนี่ย อ๋อ ซอมบี้ตัวแรกของเรา อยู่นิ่งๆพี่ อยู่นิ่งๆ ยิงให้มันล้มนะครับ แล้วก็เอามีดเจื้อนมันให้เรียบร้อย นี่ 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 ตายครับ โอเค ไม่ drop ของด้วย มันน่าจะ drop ของเหมือน Resident สี่ ดีวะ ตรงนี้มีเสียงร้องครับ แล้วมีซอมบี้กำลังนั่งแดกอยู่อะไรเอ่ย กระสุนโอเค มีซอมบี้ตรงนี้ กำลังแดกศพเลย สองตัว สองตัวพี่น้อง คุณตำรวจ ลงไป ลงไปนอนซะมึงอะ อะไรเล่าคุณตำรวจ เออ ตายยากตายเย็นแล้วกันไอ้พวกเฮียนี่ เฮ้ย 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 มันลุก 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 เกือบ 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 ปืนดีกว่า ปืนดีกว่านะ อือ เช็คคุณตำรวจครับ เช็คอีกตัวหนึ่ง รีโหลด โอเค ไม่ตื่นนะ ไม่ตื่นนะ โอเคครับ ไป ผมต้องไปไหนก่อนดีวะ ผมลืมแล้วว่ะ โอเค ไม่ต้องสอน เราต้องเดินมานี่ใช่ไหม gunpowder ครับ ยังผสมไม่ได้นะ cutscene ฮะ
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
แต่ว่าเธอต้องเดินอ้อม ไปทางซอยที่
You mean the alley that's on fire?
มันเป็นเอ่อทางที่มีไฟหรือเปล่า
Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
ใช่ มันมีไฟ หรือไง อะไรประมาณนี้นะฮะ
Fuck you.
แม่งเฮ้ย <laughs> ให้กูไปทางที่มีไฟ ภารกิจของเราคือเราต้องไปหาไอ้นี่นะครับ ที่ดับเพลิงมา อ่า แล้วเมื่อกี้มึงก็ไม่พังออกมา แล้วมึงมาพังอะไรตอนนี้ จิวอย่าหน้าเหวอจิว ข้างหลังก็มีจิว ระวังข้างหลังนะจิว มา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 เข้ามาเข้ามา เราต้องเคลียร์ทางตรงนี้นะ เวลาเรากลับมามันจะได้แบบ ไม่นี่ มามามาเข้ามากันเยอะๆ เออ นัดเดียวจอด โอเค เคลียร์ทางเรียบร้อย ซอมบี้ด้านหลังแม่งรำคาญว่ะ ไม่เจอเนมิซิสนะ อย่าเจอนะ กูไม่มีปืนลูกซองนะ อย่านะ เจอทีนี่กูไปไม่เป็นเลยนะ อย่ายุ่งครับ อย่ายุ่ง เราต้องเดินอ้อมหลังมัน หลบดีครับ แหม หลบแบบดิจิตอลน่ะ กระสุนเก็บมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ หลอนหูชิบหาย อันนี้ศพนะครับ มี gunpowder โอเค ผสมเลยครับ แล้วก็ camber ไปเลยครับ นี่ โอ้ โอ้โห กูต้องเริ่มไปตรงไหนก่อนดีเอ่ย เอ้ย ตรงนี้ทางตัน เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย มีถังว่ะ มีถังว่ะ เอาไงดี เอาไงดี ล่อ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  วู้วู้เอ้ย เฮ้ย อู้ เกือบ ไอ้เหี้ย อือ วู้ วู้ เกือบโดนแม่งขนลุกเลยเหี้ย <laughs> ตรงนี้มีปะ ตรงนี้มีทางไป ตรงนี้มีทางเข้า แอะแอะแอะ มึงยังไม่ตายแน่นอน เคลียร์มึงก่อนเลยนี่ อุ้ย พลาดพลาดพลาด โอเค โอ้ย พลาดอีกแก เออ ตายเปล่า ตายเปล่า เออ ตายนะ ตายนะ โอเค <laughs> กูระแวงมากเลย เฮ้ย อะไรอะ ยาแดง ผสมได้ปะ อ้าว ไม่ได้ วะโถ แล้วกูเก็บมาทำไมเนี่ย ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีกระสุน กระสุนปืนไฟปะ ใช่ไหม นี่อะไรอะ กระสุน โอเค มีรหัส เก้าซ้าย สามขวา เอ่อ เก้าซ้าย สามขวา เจ็ดซ้าย โอเค เก้าซ้าย สามขวา เจ็ดซ้าย โอเค จำไว้ครับ เราต้องไปเปิดตู้เซฟเพื่อเอา red dot นะครับ ซึ่งมันอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราค่อยไปเอาแล้ว เดี๋ยวเรา ยังไงเราก็ต้องเข้ามาเอาอยู่ดีแหละ นะครับ เราต้องเข้าตรงไหนก่อนวะ ตรงนี้ดิ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีซอมบี้ เอ้ย มีตัวหนึ่ง อ่า ศพนะครับ เฮ้ย ลืมดู ลืมดู โอ้โห โอ้โห โอ้ย พลาด อย่าเดินโยกดิ เดินโยกหาพี่มึงเหรอ อือ ตายเปล่า เออ เออ ไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วย เฮ้ย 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 เสียงใครเปิดประตู มี มีคนอยู่ในนี้หรือเปล่า อ่า นี่ไงที่ดับเพลิง เรียบร้อยได้แล้วนะครับ ในห้องนี้มีลูกซองนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาครีมมาตัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีพิกล็อกนะ วิระเบิดจิตแค่โอเค มากูเจอนีมิซิสมึงโดนระเบิดกูแน่ รอบนี้เหี้ยกระเป๋าเต็มว่ะ เอาไงดีวะ ทิ้งยาได้ปะ ทิ้งไปเลย ทิ้งไปให้หมดเลยครับ เฮ้ย ทิ้งได้ปะ ทิ้งไม่ได้อีก โอเค ทิ้งได้ เก็บดินปืนมา เราต้องใช้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาระเบิดแล้วกันนะ เอ้ยไม่ใช่ เอาอะไรวะลูกซอง ตรงนี้ อันนี้คือห้องควบคุม โอเค ไม่มีอะไรมาก ไปครับ เกมเร็ว ตรงนี้มีทางไป ใช่ไหม ที่เรามาเมื่อกี้นี่หว่า โอเค เฮ้ย ซอมบี้ ปล่อยมัน ปล่อยมัน ตรงนี้เราเคลียร์หมดแล้วนะครับ เราสามารถเดินได้สบายแล้ว เราต้องมาตรงนี้ เอ้า ล็อก ชิบหายแล้ว กูต้องไปตรงไหนวะเนี่ย ข้างบนใช่ไหม ต้องไปข้างบน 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 เก็บไอ้ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียง มีเสียง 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 ไหนวะ ไหนวะ ข้างบนเหรอ อ้าฮ่าฮ่าฮ่าเห็นนะ เห็นนะ โอ้โหดิ หัวแตกเลยนัดเดียว แหม ผมมาตรงนี้ถูกไหม ถูกไหม ถูกนะ ตรงนี้มีซอมบี้ มันจะพังประตูมา พังมา พังมา พังมาเปล่า มันพังไม่ได้เหรอวะ เอ้า เอ้า ไม่ได้ โอเค มันไม่เปิด ไอ้จิวมองเลยอะ มันไม่เปิดว่ะ เราต้องไปตรงไหนวะ เดี๋ยว ผมลืมแล้ว ต้องกลับที่เดิมใช่ไหม ใช่ ต้องกลับที่เดิมครับ เพราะว่าเราได้นี้มาแล้ว ไอ้ที่ดับเพลิงนะครับ เกม save cutscene กูว่าแล้ว กูต้องเจอเนมิซิส <laughs> ไอ้เฮียเอ้ย ไอ้เฮียเอ้ย เอาระเบิดไป เออ ตายป่ะ ไอ้เฮีย ตายป่ะ ตายไหม ตายไหม อุ้ย กูไปแล้วไอ้เฮีย ดีนะกูมีระเบิด ไอ้สัตว์ ดีนะกูมีระเบิด ไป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  ไอ้เฮียปรสิตว่ะ เอ้ย เดี๋ยว
Gotta put this out.
โอเค เราต้องตรงนี้ ไม่ใช่ จะยุด จะยุด โอเค มึงอย่าโผล่มาข้างหน้านะ มึงระเบิดกูหมดแล้วนะ กูไม่มีระเบิดแล้วนะ
Here.
จะโผล่มาปะเนี่ย อุ้ย กูว่าแล้วไง โอ้โห มึงดักหน้าอย่างนี้เลยเหรอ สตอ ไอ้เหี้ย แล้วทำไงอะ ระเบิดกูไม่มีแล้ว เอาจบเกม Thank for โอ้โห จบเกมฮะ อ๋อ ผมทำเวลาไปที่ เก้านาทีสิบเจ็ดวิว่ะ โอ้โห สุดยอด นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Resident Evil สาม Remake Demo นะครับผมก็สั้นๆนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ใครที่อยากให้ผมมาดู เอ่อ อยากให้ผมมาเล่นตัวเต็มก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวตัวเต็มผมมาเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็จะแปลเท่าที่ผมแปลได้แล้วกันนะ เพราะมันเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็ถ้าแปลทันก็จะแปลให้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตัวเต็มครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Oh, I got lost on a winding road in the dark of night with the stars aglow. Heavens up above got me below.